เคยสงสัยไหมครับ ทำไมบางคนเกิดมามีบ้านหรู เงินทองไม่ขาดมือ แต่บางคนกลับต้องต่อสู้กับความยากลำบากตั้งแต่ลืมตาดูโลก ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมที่แต่ละคนได้ทำไว้ในอดีต คนที่เคยทำทาน ช่วยเหลือผู้อื่น หรือใช้ชีวิตด้วยเมตตา ก็มักจะได้รับผลให้เกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง มีโอกาสมากกว่า ขณะที่ผู้ที่เคยสร้างกรรมด้วยความเห็นแก่ตัว หรือเบียดเบียนผู้อื่น ก็มักต้องเผชิญความลำบาก เพื่อชดใช้และเรียนรู้จากสิ่งที่ทำ แต่สิ่งสำคัญคือ กรรมไม่ได้ผูกมัดเราให้ติดอยู่แบบเดิม ถ้าวันนี้เราเลือกที่จะทำความดี แม้ชีวิตจะเริ่มจากศูนย์ ก็สามารถสร้างบุญ สร้างโอกาส และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้ดีขึ้นได้เสมอ เพราะสุดท้ายแล้ว เราคือผู้เขียนชะตาของตัวเอง ผ่านการกระทำในทุกๆวัน ขอบคุณที่อยู่กับเรื่องเล่าธรรมะ PODCAST วันนี้ ขอให้ธรรมะที่ได้ฟัง พาใจของทุกท่านให้สงบ อบอุ่น และมีพลังที่จะก้าวต่อไปในทุกๆวัน สวัสดีครับ